มากินกาแฟยามเช้าจ้าพี่น้อง กาแฟ กาแฟดำใส่มะนาว กาแฟดำใส่มะนาวจ้า มีผลไม้ด้วย มีผลไม้ อะวาคาโด ไม่รู้เรียกถูกไหม เอิ้นถูกบ่พี่น้อง ชื่อเพิ่นชื่ออีหยังก่อน เขียนถูกไหมไม่รู้ หมากไม้ผลไม้อีสาน ผลไม้บ้านเฮา ตามฤดูกาล ใส่เนาะ ชิ้นใหญ่ๆ อะโวคาโด <laughs> คิดออกแล้ว เว้าก็บ่ถืกจักเทื่อ กาแฟดำ ยามเช้า เช้าวันฝนตก ฝนตกเพิ่งจะซาไป ตกดีดีบ้านแม่ลีฝน ฝนตกต้นไม้เปียก ต้นไม้ชุ่มฉ่ำไปเลย ชิ้นใหญ่ๆ มันบ่หวาน บ่หวาน แต่ว่ามัน แต่ว่าเป็นยา เพิ่นว่ากินแล้วมีประโยชน์ แม่ลิก็กิน น้ำตาลไม่เยอะ แม่ลิบ่ได้มีต้นดอก สั่งซื้อนำเพิ่น ลูกสั่งซื้อมาให้กิน เพิ่นว่ามันเป็นยา กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย สว อายุมากแล้วกินผลไม้หวานๆ ไม่ค่อยได้ ก็ต้องกินผลไม้ที่มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ลูกสาวเพิ่นสั่งมาให้ ว่าแม่มักกินผลไม้ คันเฮากินอันซุมผลไม้หวานๆ ก็จะสะสมน้ำตาล ผลไม้ กินให้อิ่ม และมีประโยชน์ ก็ต้องกินผลไม้ที่ไม่มีน้ำตาลมาก ถ้ามีมันหวาน น้ำตาลหลาย มันก็จะสะสมไขมัน สะสมน้ำตาลในร่างกาย จะไม่มีรสชาติหวาน กาแฟจะออกขมนิดๆ เพราะว่ากาแฟดำ แล้วก็ออกเปรี้ยว เพราะว่าใส่มะนาว ใส่มะนาวจะออกขมๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ หน่อย กินจะไม่มีรสชาติอร่อย แต่กินแล้วมีประโยชน์ ก็อยากกินหวานๆ เหมือนกัน แต่กินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ เราก็ต้องเปลี่ยนมากินแบบขมนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ ให้มันมีประโยชน์ กินผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กาแฟดำ กาแฟดำแก้วเดียวจนสวยพี่น้อง กว่าจะได้กิน ชงแล้วกว่าจะได้กิน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม